น่าเบื่อที่สุดเท่าที่ฉันก็เจอมาเลยเว้ย
เออ กูก็เบื่อมึงเหมือนกันนั่นแหละ รู้ไหมทำไมต้องโกหก ก็เพราะว่าอยู่กับไอ้สมองเฟื่อนโรคจิตอย่างมึงนี่ไง เลิกก็ดี คอยดูนะ ต่อจากนี้กูจะดักเป๊ปซี่ไปหลังๆ กูจะดูซีรีส์ให้ตาแฉะ กูจะนุ่งบิกินี่เดินรอบเกาหลีแม่งเลย กูจะแลดแล้ว
ฉันก็เจอมันเลยเว้ย
เออ กูก็เบื่อมึงเหมือนกันนั่นแหละ รู้ไหมทำไมต้องโกหก ก็เพราะว่าอยู่กับไอ้สมองเฟื่อนโรคจิตอย่างมึงนี่ไง เลิกก็ดี คอยดูนะ ต่อจากนี้กูจะดักเป๊ปซี่ไปหลังๆ กูจะดูซีรีส์ให้ตาแฉะ กูจะนุ่งบิกินี่เดินรอบเกาหลีแม่งเลย กูจะแลดแล้ว
ฉันก็เจอมันเลยเว้ย
เออ กูก็เบื่อมึงเหมือนกันนั่นแหละ รู้ไหมทำไมต้องโกหก ก็เพราะว่าอยู่กับไอ้สมองเฟื่อนโรคจิตอย่างมึงนี่ไง เลิกก็ดี คอยดูนะ ต่อจากนี้กูจะดักเป๊ปซี่ไปหลังๆ กูจะดูซีรีส์ให้ตาแฉะ กูจะนุ่งบิกินี่เดินรอบเกาหลีแม่งเลย กูจะแลดแล้ว